เข้าได้ทุกปั๊มแน่นอนนะครับ เพราะตัวแกลลอนพลาสติกตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะไปเติมปั๊มไหนนะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับ safety lock แบบนี้นะครับ ไม่สามารถรูดเองได้นะครับ คือเวลาเราจะหมุนออกมันก็ต้องกดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะหมุนได้ออกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไว้นะครับในรถหรือว่าอย่างเงี้ยมันจะหมุนออกไปได้นะครับ มันจะคลายออกไม่ได้ แล้วตัวนี้นะคือ ดูดิ ล็อกสนิทแบบนี้นะครับ ไม่มีหกไม่มีกระชอกออก แล้วที่ชอบตรงที่ว่าเป็นที่ว่าเป็น safety valve ยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ มันจะเป็น safety valve ตัวนี้มันสามารถเ, เก็บหัวได้นะครับ เป็นหัวหัวแบบนี้นะครับ สามารถเก็บได้แล้วก็เอามาต่อได้แบบนี้ ชอบตรงที่ว่ามันเป็น safety valve ยังไง คือ มันจะไม่หก มันจะน้ำมันมันจะไม่ไหลออกในทันทีนะครับ เวลาเราจะเติมนะครับ เราจะเติมเข้าแล้วเราเอนนะครับ หรือว่าเราก้มนะครับ เอนแบบนี้น้ำมันก็จะไม่ไหลออกทันที มันจะมีตัวหยักนะครับ ตัวนี้ เอาไว้นะครับ เกี่ยวกับฝาถังน้ำมันนะครับ เกี่ยวกับฝาถังน้ำมันยังไงพอเกี่ยวเสร็จแล้วเราแล้วเรากดนะครับ มันก็จะน้ำมันมันก็จะไหลออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ อย่างเช่นนะครับเนี่ยเรากดแบบนี้นะ จะเป็นฝาถังน้ำมันเราก็กดแบบนี้เลย นี่ แล้วก็เติม เห็นไหม เนี่ยเรากดเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ มีให้เลือกหลากหลายขนาดมี ห้า ลิตร สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตร สามารถเลือกได้นะครับมาผ่านมาตรฐานแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจในตะกร้าไปเลือกได้เลยนะครับ